สวัสดีครับ ผมนายสนธยาอุตสาหนักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาพัฒนากีฬาและนันทนาการชุมชน คณะศิลปศาสตร์ วันนี้ผมจะมานำเสนอการเป็นพิธีกรในงานเลี้ยง เชิญรับชมรับฟังเลยครับ เรียนท่านประธานในพิธี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเฉลิมพงษ์เฉลิมชิต รองอธิการบดี สถาบันการพละศึกษา ประจำวิทยาเขตศรีสะเกษคณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม นายสนธยาอุตสาหนักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาพัฒนากีฬาและนันทนาการชุมชน คณะศิลปศาสตร์ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติเป็นพิธีกรในงาน คืนสู่เหย้าชาวพละศึกษาครั้งนี้ ก่อนอื่นกระผมขอแจ้งวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ ให้ทุกท่านได้รับทราบร่วมกันดังนี้ หนึ่ง เป็นการประชาสัมพันธ์ระหว่างศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันทุกรุ่น สอง เพื่อกระชับความสัมพันธ์และเสริมสร้างความเข้าใจอันดีในหมู่ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันและกับหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชน สาม เพื่อระดมทุนจัดตั้งมูลนิธิศิษย์เก่าชาวพละ สี่ เพื่อกระตุ้นให้ศิษย์เก่า ปัจจุบันได้ร่วมรักและสร้างภาพลักษณ์ให้แก่สถาบัน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเฉลิมพงษ์เฉลิมชิด ได้กล่าวเปิดงานคืนสู่เหย้าชาวพละขอเรียนเชิญครับ นี่ก็เป็นการนำเสนอเป็นพิธีกรงานเลี้ยงศิษย์เก่าของผมนะครับ ฝากท่านอาจารย์พิจารณาด้วยนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณครับ